ค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆวันนี้ปอเปิ่นก็จะมี สาระดีๆ เทคนิคเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับเรื่องการทำความสะอาดเชือกเทียน มาเล่าสู่กันฟัง คือมีปัญหาอยู่ว่าลูกค้าชอบถามว่า เชือกเทียนเนี่ยทำความสะอาดยังไง เวลาใส่ไปแล้ว มันมีขี้เหงื่อขี้ไคลหรือว่ามีคราบสกปรกเนี่ยจะทำยังไงดีปอเปิ่นก็เลยบอกว่า วิธีการ ล้างเชือกเทียนทำความสะอาดก็คือใช้วิธีอย่างนี้ฮะคือว่า ลูกค้าก็ต้องนำ นำน้ำอะใส่ในขันขันอะไรก็ได้ฮะใส่มาแล้วก็นำสบู่นำสบู่ละลายในน้ำเนี่ยให้พอเป็นฟอง พอเป็นฟองแบบพอสมควรไม่ต้องเยอะมาก เสร็จแล้วลูกค้าก็นำเชือกเทียนอะที่จะทำความสะอาดอะลงไปในน้ำสบู่เนี่ยฮะแล้วก็ขยำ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 อย่างเงี้ยฮะอยู่สักพักหนึ่งจนรู้สึกว่าเออ มันมีคราบดำๆออกมาแล้วเนี่ยลูกค้าก็ นำเชือกเทียนออกมาแล้วก็ลงไปล้างในน้ำเปล่าอีกรอบหนึ่งล้างในน้ำเปล่าจนดูดูว่ามันสะอาดแล้วฮะลูกค้าก็นำขึ้นมาแล้วก็เอาผ้าเช็ด เอาผ้าเช็ดหรือไม่ลูกค้าก็ไปผึ่งพัดลมหรือตากแดดก็ได้ให้มันแห้ง สักแป๊บหนึ่งอะลูกค้าก็สามารถ นำใส่ได้เหมือนเดิมแล้วเชือกเทียนเนี่ยจะดูแล้วมันจะมีกลิ่นหอมขึ้นแล้วมันก็จะดูสะอาดมากขึ้นวิธีนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะที่ลูกค้าสามารถทำเองได้ที่บ้าน ทำความสะอาดเองแล้วเป็นการรักษาเชือกเทียนด้วย ข้อห้ามก็คือว่าไม่ควรจะเอาไปใส่แฟบนะเพราะว่ามันจะกัด อ่ากัดเชือกเทียนแล้วก็ทำแบบ ให้สีมันอ่อนเร็วแล้วก็แปรงก็ไม่ควรใช้เพราะมันจะทำให้เชือกเทียนเป็นขุย ทำให้ขาดง่ายขึ้น อ่าวันนี้ก็ขอแค่นี้นะคะเดี๋ยววันหลังเกิดมีเกร็ดความรู้สาระดีๆอะไรอีกเนี่ยก็จะมาแบ่งปันให้ลูกค้าดู อีกนะคะเผื่อลูกค้าจะแบบว่าทำเองได้ด้วยตัวเองและที่บ้านโดยไม่ต้องรอมาหาช่างค่ะอ่าแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ